ค่ะนี่นะคะก็เมื่อข้าวสุกแล้วนะคะ เราจะตักข้าวออกมาใส่ในภาชนะนะคะ แล้วก็พัดจนกว่าไอข้าวไอร้อนของข้าวเนี่ยจะหมดนะคะ
เฮ้ยไม่เวลาเราทำอ่ะเราต้องเอาเวลาข้าวร้อนๆใส่น้ำอ่ะ
ก็ คลุกมาเลยนี่ ในใจไหมล่ะก็คลุกเลย เบาๆตัว
ใส่ทีละยิดใส่ทีละยิด คนหัวเราก็ใส่ทีละยิด
ค่ะแล้วเราก็จะใส่
อย่าให้เละมาก
น้ำส้มสายชู
บอกแล้ว
ไอใส่น้ำที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปผสมกับข้าวนะคะ แล้วก็คน ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ ใส่มาเลยตา
ช้อนก็ไม่มี